สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการนะครับในการจะตั้งค่าในส่วนของหูฟัง AirPods Pro นะครับที่ใช้อยู่กับตัวระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ เราสามารถจะตั้งค่าอะไรได้บ้างนะ อันดับแรกเลยก็คือเราสามารถจะตั้งในส่วนของตัวการปรับนะครับเรื่องของการเปิดปิดระบบการตัดเสียงรบกวนนะครับ จากตัวอย่างตอนนี้ก็จะเห็นว่าผมตั้งได้นะว่าจะให้ตัดเสียงรบกวนนะครับ หรือเป็น transparency mode ก็คือฟังเสียงภายนอกนะครับ หรือว่าปิดไปเลย การปิดนี่หมายความถึงการใช้งานในลักษณะของการเป็นหูฟังธรรมดาเท่านั้นเอง ซึ่งลักษณะทั่วไปของหูฟัง in ear เนี่ย ในส่วนของจุกหูฟังมันจะทำการตัดเสียงรบกวนได้ประมาณหนึ่งอยู่แล้วนะครับ นะครับ ก็จะไม่ได้มีการใช้วงจร noise cancelling เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็จะตั้งตรงนี้เป็นพื้นฐานโดยทั่วไปนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งที่สามารถจะตั้งได้นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของเมนู setting แล้วเข้าไปที่เมนูของ Bluetooth นะครับ เลือกไปที่ในหัวข้อของ AirPods Pro ที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับ ในที่นี้กดไปที่เครื่องหมายตัว i information นะครับ ตรงนี้สามารถจะเปลี่ยนชื่อได้นะครับ เราอยากจะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออะไรก็ได้ AirPods Pro ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนได้ แล้วก็สามารถจะมาตั้งค่าการตัดเสียงรบกวนตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เหมือนกับที่เราตั้งค่าด้านนอกนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับก็คือการกด AirPods Pro ค้างไว้ การกด AirPods Pro ค้างไว้เพื่อทำอะไรนะครับ ก็สามารถจะตั้งได้ครับ ซ้ายหรือขวาทำอะไรได้บ้างในการเปิด AirPods Pro ค้างไว้ ในการกดปุ่มนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ครับว่าจะให้ทำอะไรอ่านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ หรือจะให้ปิดได้ด้วยนะครับในตอนนี้นี่สามารถจะเลือกได้นะครับ การควบคุมเสียงรบกวน หรือจะให้เป็น Siri นะครับ คือกดค้างแล้วเป็น Siri ก็เลือกแบบนี้นะครับ หรือจะตรงนี้ควบคุมเสียงรบกวนนะครับ กดค้างก็จะมีตัดเสียงรบกวน ฟังเสียงภายนอก แล้วก็ปิดสลับได้นะครับ ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่เป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันปัจจุบันเนี่ย ฟังก์ชันหัวข้อการปิดเนี่ยจะไม่มีครับนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่มีแค่ตัดเสียงรบกวนกับฟังเสียงภายนอกเท่านั้นเองนะครับ ในเวอร์ชันนี้ปรากฏว่ามีเข้ามาแล้ว เลือกได้ครับว่าจะให้ข้างขวาหรือข้างซ้ายแตกต่างกันนะครับ แต่ในที่นี้โดยส่วนใหญ่และ default เราก็จะเลือกให้ซ้ายและขวาเหมือนกันนะครับกับอีกส่วนหนึ่งครับเป็นหัวข้อของการทดสอบความพอดีของจุกหูฟังนะครับ สามารถที่จะทดสอบได้ครับว่าตัวจุกหูฟังซิลิโคนหรือ ear tip ที่ใส่เข้าไปในหูฟังเรานั้นมันพอดีกับเราหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอาจจะมี user บางคนเนี่ยที่ไม่เคยใช้งานหูฟังที่เป็น in ear มาก่อน พอมาใช้ก็จะมีความรู้สึกว่าอยากจะใส่สบายๆนะครับ ซึ่งมันทำให้ได้รับมิติเสียงที่ได้รับเสียงเบสที่ที่ต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการเช็คในเรื่องของการใส่จุกหูฟังนะครับ ว่ามันพอดีกับหูของเราหรือเปล่านะครับ ก็จะมีการเล่นเพลงขึ้นมาให้นะครับ ซึ่งในที่นี้ขออนุญาตไม่ทดสอบนะครับ ว่าตอนนี้ผมทำการบันทึกเสียงอยู่ ถ้าทำก็จะมีการรบกวนการบันทึกตรงนี้ไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งครับก็คือการตรวจจับใบหูอัตโนมัติ หมายความถึง เวลาที่เราใส่หูฟัง AirPods เข้าไปนะครับในตัวช่องหูเราเนี่ย เพลงก็จะเล่นเลยหรือว่าวิดีโอก็จะเล่นเลย ถ้าเราดูหนังอยู่นะครับ เวลาเราถอดออกจากช่องหูเราตัวเพลงหรือว่าหนังก็จะหยุดการเล่นนะครับก็เป็นฟังก์ชันของการตรวจจับใบหูอัตโนมัตินะครับ ในในส่วนถัดมาก็คือไมโครโฟนเราสามารถจะตั้งได้นะครับว่าให้สลับข้างซ้ายหรือข้างขวาโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่หูฟังสองข้างอยู่ก็จะมีการ จับตัวเสียงไมโครโฟนโดยอัตโนมัติจากทาง AirPods Pro เองนะครับ แต่ถ้าเราเลือกเป็น AirPods ข้างซ้ายเสมออ่าแน่นอนไมโครโฟนก็จะจับเฉพาะแค่ข้างซ้ายอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกแต่โดย default เนี่ยก็ควรจะเลือกเป็นอัตโนมัติดีกว่านะครับ ถัดมาอีกอันหนึ่งก็คือเลิกเชื่อมต่อ เลิกเชื่อมต่อคืออะไรก็คือ disconnect ตัว AirPods Pro ตัวนี้ออกจากตัว iOS device ของเรานะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือลบอุปกรณ์นี้ก็คือทำการ forget device นะครับเพื่อตัดการเชื่อมต่อโดยถาวรระหว่างหูฟัง AirPods Pro ตัวนี้กับ iPhone หรือว่า iPad เรานะครับ แต่ที่มันจะมีอีกเมนูหนึ่งครับในการตั้งค่าที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นได้นะครับ ก็คือ เราจะเข้าไปที่ในส่วนของเมนูการตั้งค่าที่ชื่อว่านะครับ การช่วยการเข้าถึงนะครับ แล้วก็มองมาที่ด้านล่างนะครับ จะเห็นมีเมนูตัวหนึ่งที่ชื่อว่า AirPods เราสามารถจะเลือกได้ครับว่าความเร็วในการบีบนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เป็น AirPods Pro นะครับ ความเร็วในการบีบ สอง ครั้งเพื่อสั่งงาน เช่น เมื่อกี้เราจะเห็นว่า AirPods Pro มันสามารถจะ customize ได้นะครับ ว่าจะให้ทำอะไรบ้างในเรื่องการบีบค้างนะครับ ตรงเนี้ย สามารถจะเลือกได้ครับ อย่างเช่น เมื่อกี้ที่เราดูกันนะครับ เมื่อสักครู่ที่เราดูกันมีการบีบค้าง เพื่อที่จะเปิดระบบ noise cancelling หรือว่าปิด noise cancelling ตรงนี้สามารถเลือกได้ครับว่าจะให้บีบสั้นๆ หรือบีบยาวๆ อะไรประมาณนี้เลือกได้หรือจะเป็นแค่ค่าเริ่มต้น อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ในส่วนของการจะ next track previous track หรือว่า play pause นะครับ การบีบ หนึ่ง ครั้ง การบีบ สอง ครั้ง บีบ สาม ครั้ง เราเลือกได้ครับว่าจะให้บีบช้าบีบเร็ว นะครับ อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราเราจะตั้งค่าตรงนี้กันได้นะครับ กับอีกส่วนหนึ่งซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วคือระบบการตัดเสียงรบกวน AirPods เพียงแค่หนึ่งข้าง ซึ่งปกติเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้นะครับ เราไม่สามารถจะเปิดระบบตัดเสียงรบกวนหนึ่งข้างได้นะครับ แต่ว่าใน การช่วยการเข้าถึงในส่วนของ AirPods เนี่ย ถ้าเรามาเปิดฟังก์ชันนี้เราจะสามารถเปิดฟังก์ชัน noise cancelling แม้ใส่หูฟัง AirPods Pro เพียงข้างเดียว นะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ แต่ว่า ก็อาจจะไม่ค่อยเกิดผลประโยชน์สักเท่าไหร่ เพราะว่าการทำระบบ noise cancelling มันต้องทำทั้งสองหูนะครับ มันถึงจะได้ประสิทธิภาพสูงสุด แต่อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนครับ อันนี้ก็ iOS ก็สามารถจะให้เราตั้งค่าตรงนี้ได้ นะครับ ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เราทำให้ AirPods Pro ของเรามีประสิทธิภาพในการใช้งานมากขึ้น ยังไง ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์เป็นไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิปแล้ว วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์กันด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ